วิ่งแล้วดี 6 ประโยชน์จากการวิ่งที่คุณอาจคาดไม่ถึง หลายคนอาจมองว่าการวิ่งเป็นเรื่องน่าเบื่อนะครับ แต่ว่าการวิ่งนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากมายเกินกว่าที่คุณคิด ประโยชน์อันที่ 1 หัวใจแข็งแรง ปอดแข็งแรง การวิ่งเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจและปอดทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และหลอดเลือดสมอง 2. กระดูกแข็งแรง การวิ่งช่วยกระตุ้นการสร้างมวลกระดูกครับทำให้กระดูกแข็งแรง ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน 3. ควบคุมน้ำหนัก การวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ช่วย burn แคลอรี่ได้ดีครับ ช่วยลดน้ำหนักและควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน 4. เสริมสร้างกล้ามเนื้อ การวิ่งช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ต้นขา สะโพก แกนกลางลำตัวทำให้ร่างกายแข็งแรงทรงตัวได้ดี 5. ลดความเครียด การวิ่งช่วยให้ร่างกายหลั่งสาร Endorphin ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ 6. นอนหลับง่ายขึ้น การวิ่งช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายทำให้เราหลับง่ายขึ้น หลับสนิทตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่น เห็นไหมครับว่าการวิ่งมีประโยชน์มากมายขนาดไหน ลองเริ่มต้นจากการวิ่งวันละ 15-30 นาที สัปดาห์ละ 3-5 วัน แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาและความเข้มข้นในการวิ่งนะครับ รับรองว่าสุขภาพและคุณภาพชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน และเสริมด้วยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของมวลกระดูก กล้ามเนื้อเพื่อให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น BetaCal Plus ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยบำรุงกระดูก เพิ่มน้ำไขข้อ ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อครับ ออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองและให้ BetaCal Plus ตัวนี้เป็นตัวช่วยให้คุณออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
Hopeful ให้คุณได้มากกว่าสุขภาพ